ค่ะ วันนี้นะคะแก้วจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเจอลูกค้าคนสำคัญของบ้านสุขภาพ พูกิโกะ คุณสามารถผลวิวัฒน์และคุณแม่ลิ้นจี่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสามารถสวัสดีค่ะคุณแม่ลิ้นจี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะพี่แก้วอยากจะทราบว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่คุณสามารถน่ะนะคะ ได้ซื้อใช้ซื้อทานของบ้านสุขภาพ พูกิโกะค่ะ
อ๋อ ก็ Blackcurrant นี่แหละฮะ
อ๋อค่ะ StreamNZ Blackcurrant ค่ะแล้วสาเหตุที่ซื้อนี่เพราะอะไรคะ
ครับ ก็ประมาณปีเอ่อประมาณตุลาห้าสองอ่ะ ก็แม่ผมเส้นสมองแตก
อ๋อ
แตกเลยอ่ะ
ค่ะ
แตกอยู่ที่เนี่ยที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ผมก็ไม่รู้เรื่อง ลูกๆก็พาไปส่งโรงพยาบาลลาดกระบังตรงเนี้ย
ค่ะ
เขาก็ไปเขาก็ตรวจ เขาก็ไม่บอกมันเขาก็ไม่รู้เป็นไรก็ให้นอนพักอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วพอเราไปเห็นปั๊บแล้วก็ย้ายเลย ขอย้ายไปโรงพยาบาลวิภาราม
ค่ะ
วิภารามเขาก็ บอกว่าเส้นบอกว่าเกี่ยวกับสมองแต่ไม่มีเครื่องมือ ก็โอเค ย้ายเลยไปกรุงเทพคริสเตียน พาอยู่ ไอ ซี ยู เจ็ดวัน ออกจาก ไอ ซี ยู มาแล้ว ผมก็เฝ้าไข้เองผมไม่จ้างหมอพิเศษ ผมก็เอาเนี่ยหยิบหมอครับ ผมจะให้แม่กินได้ไหม
ค่ะ
หมอบอกไม่ได้ไม่ได้ผมไม่กล้ากินหรอกเพราะไม่เราไม่รู้ผลข้างเคียง
ค่ะ
เอาเราก็ไม่เถียง แล้วก็ รับรู้ไว้
ค่ะ
นี่ผมเฝ้าไข้เองเนี่ยไม่มีพยาพิเศษเนี่ย ผมก็ให้แม่กินทุกวัน
ค่ะ
เช้าสองเม็ดหลังอาหารเย็นสองเม็ดหลังอาหาร เนี่ยกินทุกวันเลย กินแล้วก็แม่ก็ออกจาก ไอ ซี ยู ไม่รู้เรื่องเนี่ยคนผ่าสมองไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
กินมั่งเคี้ยวมั่งปากเลอะสีม่วงไปหมด โอ้ย
<laughs> นะ
หลอกกินยาก
ค่ะ
นะฮะ กินทุกวัน เมื่อที่หมอไม่รู้เลย
ค่ะ
แม่ก็คุยเก่งแต่ไม่รู้เรื่องหรอก
ค่ะ
คุยเก่งไม่รู้เรื่องนะ หนึ่งเดือนเต็มอยู่โรงพยาบาลกลับมาบ้านก็มากินอีก
ค่ะ
แล้วก็หัดพาเดินเนี่ย จนทุกวันเนี่ยผ่านมาห้าปีแล้ว
โอ
ทุกวันนี้เดินทุกเช้าเลยเนี่ยเนี่ยสามสี่โลทุกวันทุกวัน
้ ค่ะ สุดยอดเลย ดูไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นผ่านอะไรมาก่อนนะคะ
ครับ อ่า
วันนี้ใช้เวลานานไหมคะ คุณสามารถย้อนกลับไปดูเมื่อปีห้าสอง
แต่แต่ช่วงช่วงที่ ช่วงพัฒนาการผมฟังผมสังเกตหมอมองว่าแม่แม่แม่พัฒนาการเร็วมาก
ค่ะ ดีขึ้นเร็วมาก
เออเพราะผมผม
ฟื้นตัวเร็วมาก
ไม่ตั้งใจจะกินเราไปเจอโบชัวเข้า
ค่ะ
เนี่ยโบชัวเนี่ยไปอ่านก็เขาดูแลสมองด้วยนี่หว่า ก็ลองให้แม่กิน
ค่ะ
แม่ก็เองก็ได้ผลนี่แหละ
ค่ะ
แล้วเขาผมอ่านในรายละเอียดเขาบอกว่าดูแลหัวใจด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็เลยกินเองมากินสองเม็ดเลย
ค่ะ
ทุกวันนี้สั่งก็ทุกวันนี้กินสองเม็ดทุกวัน
ค่ะ
แต่มีบางช่วงต้องทิ้งช่วงมั่ง
ค่ะ
กลัวเดี๋ยวร่างกายจะเคยเคยยา
ค่ะ
แล้วพอกินตัวนี้แล้วผมไม่ต้องกินวิตามินซีเลยนะ
ค่ะ ไม่เป็นหวัดเหรอคะ
เพราะเพราะผมอ่านว่าในนี้มีวิตามินซีสูงอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ผมไม่เลิกกินวิตามินซีเลยกินตัวนี้
ค่ะ
ครับ
อยากทราบรายละเอียดเรื่องหัวใจนิดนึงอะค่ะ ว่าทานแล้วดีขึ้นอย่างไร
อ๋อ แม่ผมนี่กินมาตลอดเลยนะ
ค่ะ
ตรวจสุขภาพทุกปีนะ การเต้นหัวใจไม่เกินหกสิบ
อืมค่ะ
ถ้าแล้วหกสิบนี่มันต้องแบบคนสุขภาพดีมากใช่ไหมฮะนี่แม่ผมกินตลอดเลยเนี่ยหมอยังทึ่งเลยแต่หัวใจเต้นเต้นแบบแบบเต้นไม่เร็วอ่ะ
ความดัน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะส่วนตัวผมกับภรรยาเนี่ย
ค่ะ
ทุกครั้งที่ตรวจสุขภาพเนี่ยหัวใจเต้นไม่แบบไม่เป็นปกติ
อ๋อค่ะ
กราฟเต้นไม่ปกไม่ไม่ ไม่ปกติอ่ะใช่ไหมฮะเขาก็แนะนำให้เราไปหาหมอโรคหัวใจ
ค่ะ
ผมไม่ไป
ค่ะ
ผมซื้อเนี่ยกิน
<laughs> ค่ะ
<laughs> แต่กินสองเม็ดสองเม็ด
ค่ะ
สองเม็ดตอนนี้โอเคกราฟปกติละ
ก็ปกติเลยนะคะโอ้ดีมากเลยไม่ได้ทานหาหมอไม่ได้เลย
ฮะ ครับ ครับ
มีตัวเดียวเลย
ไม่ไปหาหมอโรคหัวใจเลยฮะ
ค่ะ
ผมเนี่ย
โอ้ได้ทั้งสายตาได้ทั้งหัวใจได้ทั้งเรื่องของสสมองด้วยนะคะระบบประสาทด้วยนะคะ
ฮะฮะดูแลสมองด้วย ครับ
คุณแม่ลิ้นจี่คะทานตัว Blackcurrant แล้วรู้สึกช่วยอะไรได้บ้างคะ
ก็ก็ยายก็ไม่เป็นหวัดก็แข็งแรงดีนะ
ค่ะ
เออ หนาวยังไงยายก็ไปเดินกับลูกชายตลอดนะ
ค่ะตลอดเวลาห้าปีนี้คุณยายไม่เคยเป็นหวัดเลยแข็งแรงมาก
เป็นอืมไม่เป็น
อืมอาการเรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้างคะหลังจากการทานแล้วก่อนหน้านี้เป็นยังไง
ก่อนนี้มันพอมันมีเรื่องอะไรนิดนะมันจะเจ็บจี๊ดเลยอ่ะ
อ๋อค่ะ
รู้สึกเยอะเลยอ่ะ
แปลบเลยนะคะ
อืมแล้วพอมากินแล้วมันก็ไม่รู้สึกเป็นอะไร
อืมค่ะ
มันก็ดีนะ
ค่ะ
อะไรอะไรก็รับได้แล้วไม่รู้สึกเสียใจอ่ะ
อืมค่ะดีจัง
เออดีเยอะ
ค่ะมีลูกค้าบอกว่าเดินขึ้นบันไดเลยก็ได้ไม่เหนื่อยอย่างงี้คุณยายรู้สึกด้วยไหมคะ
ได้
อืม
ยายไปห้างไปอะไรบางทีไม่ได้ไม่ได้ขึ้นบันไดเลื่อนยายก็ขึ้นบันได
วันนี้นะคะแก้วกับบ้านสุขภาพ พูกิโกะนะคะจะมาทำการสาธิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร StreamNZ Blackcurrant นะคะในการทานเนี่ยคุณสามารถกับคุณแม่ลิ้นจี่จะได้เห็นด้วยว่าการทานมีสองวิธีเป็นการแคปซูลอย่างที่คุณสามารถคุณแม่ลิ้นจี่ทานหรือทานเป็นแบบน้ำก็ได้นะคะลองมาดูกันนะคะพร้อมๆกับคุณสามารถและคุณแม่ลิ้นจี่เลยค่ะ วิธีการทานผสมน้ำนะคะคือแกะจากแคปซูลแล้วก็ใส่ในน้ำนะคะหนึ่งขวด อันนี้ทดลองให้ดูขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ตัวนี้ชื่อวิตามินชื่อไบโอฟลาโวนอยด์แอนโทไซยานินนะคะ จะเห็นการ ละลายช้าๆ
แคปซูลเดียว
ของผลเบอร์รี่ blackcurrant นะคะ ยี่สิบ ผล แอนโทไซยานินนี้มีถึง หกสิบ มิลลิกรัม สูงที่สุดนะคะ ในประเทศไทยเลย ความปลอดภัย
อันนี้อันนี้มันมีตัวยาแอสไพรินบ้างไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีเลยค่ะตัวนั้นตัวตัวนี้จะเป็นแอนโทไซยานินเป็นวิตามินสารอาหารที่มาจากผลเบอร์รี่สกัดเป็นผลสีม่วงนะคะผลสีม่วงตัวนี้จะช่วยเรื่องของระบบลดการอักเสบของพวกเส้นเลือดฝอยในหลอดเลือดสมองนะคะพวกปลายประสาทนะคะเส้นเลือดฝอยที่ตานะคะหัวใจนะคะจนถึงทั่วร่างกายอันที่สองคือบำรุงนะคะฟื้นฟูระบบประสาทระบบตาระบบหัวใจนะคะให้อาการดีขึ้นนะคะและที่สามคือช่วยเสริมภูมิต้านทานป้องกันโรคเสื่อม
ใช่ไหม
นะคะเสื่อมคือว่าถ้าเราเกิดเป็นเนี่ยค่ะสโตรกหรือว่าเส้นเลือดฝอยแตกหรือว่าเรื่องตาเราเสื่อมมีอาการพร่ามัวหรือเรื่องหัวใจตัว blackcurrant ตัวนี้จะช่วยบำรุงนะคะฟื้นฟูซ่อมแซมให้อาการดีๆขึ้นตามลำดับค่ะเป็นผลไม้ที่ขายดีเพราะว่าบ้านเราเนี่ยปลูกไม่ขึ้น แล้วคนไทยคนไทยเรานะคะร่างกายไม่สามารถผลิตวิตามินตัวนี้ได้นะคะจึงรับทานเข้าไปซ่อมแซมในส่วนที่เรามีปัญหาได้อย่างดีเลยค่ะตัวนี้ร่างกายที่เห็นเนี่ยปลอดภัยมากนะคะเพราะเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำเมื่อร่างกายทานเข้าไปแล้วทานได้สม่ำเสมอร่างกายจะขับออกทางปัสสาวะอุจจาระและเหงื่อ นะคะ ปลอดภัยไม่มีการตกค้างนะคะซ่อมแซมให้ ฟื้นฟูบำรุง คราวนี้จะเป็นสาธิตนะคะให้คุณแม่ลิ้นจีกับคุณสามารถได้ทาน น้ำวิตามิน StreamNZ Blackcurrant อันนี้ก็คือเป็นการการันตีนะคะของคุณแม่ลิ้นจี่เลยว่าไม่มีรสชาติไม่ต้องกลัวเรื่องการกัดกระเพาะค่ะ คุณแม่ลิ้นจี่ค่ะอ่ะ
พี่ ต้องกินอะไรเข้าไปหน่อยเปล่า
ไม่ต้องกินได้
คุณสามารถเอาอะไรค่ะ
เดี๋ยวไปกัดกระเพาะ
ไม่กัดนะกินได้มาก
ค่ะไม่กัดค่ะตัวนี้จืดค่ะคุณแม่
ให้แม่รู้รส
ลูกค้ามาจะถามว่าทำไมเรื่องกระเพาะจะเป็นอะไรไม่กลัวมากนี่ลูกค้าแต่ที่ให้ชิมเนี่ยเพื่อได้ทราบว่าไม่มีรสชาติ ลูกค้าที่เป็นเรื่องกระเพาะนะคะทานได้ลูกค้าที่เป็นเบาหวานความดันค่ะโอ้คุณแม่ไปแล้วค่ะ <laughs> คุณแม่
เป็นไงมีรสชาติไหม เห็นไหมเขาบอกมันไม่มีผล
ค่ะ สบายค่ะ
เฉยๆ
ไม่มีผลแต่กระเพาะ
ไม่มีค่ะ วิตามินตัวนี้ทำไมถึงไม่มีรสชาตินะคะเพราะทำให้เลือดเราเป็นด่างมีการไหลเวียนที่คล่องตัวขึ้นและร่างกายรับนะคะปรับสภาพนะคะเราช่วยในการฟื้นฟูบำรุงถ้าเรามีรสชาติหวานเราสังเกตดูสิคะลูกค้าที่ทานหวานได้เยอะอาการที่เป็นเบาหวานทานเค็มเป็นในเรื่องของไตทานเปรี้ยวเป็นเรื่องกระเพาะทานเผ็ดกระเพาะใช่ไหมคะวิตามินที่สำคัญที่สุดคือไม่มีรสชาตินะคะเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยได้ดูดซึมไปใช้งานและปลอดภัย ค่ะ วันนี้นะคะแก้วขอขอบคุณนะคะคุณสามารถนะคะกับคุณแม่ลิ้นจี่มากๆเลยค่ะ ค่ะวันนี้อยากให้ confirm ว่า ตัวผลิตภัณฑ์ StreamNZ Blackcurrant มั่นใจดีจริงและบอกต่อใช่ไหมคะ
ครับครับ เอ่อ ผมผมกับแม่ขอยืนยันเลยนะฮะว่า Blackcurrant เนี่ย กินได้ต่อเนื่องยาวนานและดีจริง นะฮะ
ดี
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 จริง
จริงบอกต่อ
จริงบอกต่อ
บอก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ